มาดูเสี่ยโยกำลังจะทำอะไรกับต้นไม้นะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เบาๆ <laughs> เอาไปไหนแล้วทีนี้ เอาข้างคันนา เอาไว้ข้างคันนา เอาไว้ข้างๆไหม แอบๆข้างหน้าเนี่ย ให้มันยาวๆเงี้ย ปล่อยให้คันใหญ่จัดการไป เสียดายครับ แต่เจ้าของบอกไม่ต้องเอาไว้ นานี้มีโฉนดนะครับ นามีเอกสารสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวก็ว่าล้มต้นไม้โชว์ เจ้าของนาอนุญาตนะครับ เป็นต้นมะกอกครับ ผมว่าจะติดไปหลังรถไถ เอาไปปลูกกับบ้าน นั่นละ ไม่รู้จะรอดไหม ไป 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 แค่นี้ครับ สั้นๆ